สวัสดีค่ะพอกับช่องอิสานจ๊วดพี่น้อง
สวัสดีครับ ครับผมอิสานจ๊วดน้องเขาละพี่สาว
วันนี้พามากินกุ้งพี่น้อง
นี่นี่ ก่อนนี่นี่โซดาเล็กน้อย
กุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไปแล้วบักแตงเขา เดี๋ยวเราลองโซดามากินหน่อย เงี้ยงก่อนมือนี่แนวกินเขาเพราะว่า กุ้งแม่น้ำดิสดเป็นบ่นี่
เออ กุ้งสดกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
สดสดเลยครับ
กินโซดาก่อน
กุ้งสดๆเลยแหละเอานี่ กินว่าเป็นดอก
นี่พี่น้อง
กินเป็นแต่กุ้งเต้นแหละครับบ้านผม พี่สาวอยากเอาอย่างไม่กินดอก อืม เนี่ย อืม
ใช่ปะ
อืมครับ โอ้หวานหวาน เนี่ยแกะหัวออกจังหน่อยเนี่ย แกะหัวออกแล้ว นี่แกะเปลือกออกนิดหน่อยครับ เสียโซดานิดหน่อยขาเชื่อ ล่างๆจังหน่อยครับ แต่ว่าก็บ่เป็นคนกะล่ำบ่นั่นดอกแต่ว่าก็นิดหน่อยก็ขอจักหน่อยนะ
นี่พี่น้อง โอ้บักนี้มันกินเป็นตัวเลยตอนนี้ นี่พี่น้อง อืม แซ่บหวานเนาะ
อืม อืม โอ้เขาท่าเขาท่าครับ ผมบอกเลย
เขาท่าปานเลียพี่น้อง
เขาท่าบานเรือมานะ
โอ้
อืม
นี่พี่น้องตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ
โอ้ถึงมันมันนี่มันเทีย เสียบหวานมันเสียบ
ใส่ จุ่มโซดาพี่น้อง ตัวยปะเนี่ย
นี่เขาต้องเสียดุมโซดาหน่อยแต่บ่ได้ กะล่ำบานันดอกแต่ว่าแห่ง เฮ็ดให้พี่น้องสบายใจละเอ้า นี่ น้ำจิ้มเฮานี่แซ่บน้ำจิ้มนี่เฮ็ดแซ่บยอมรับเลยเฮ็ดแซ่บ อืม
พอเข้มคือเก่ามันบ่
อืม อืมเขาฮอดกากู
อืม
<laughs> อืม
ผู้ทางหลังอยากกินน้ำแบบพี่น้อง
แปลงแปลง
ยืนน้ำลายออกๆเหรอ อืมกินเป็นตัวมันแสบตัวนี้กินหัวเบิดหัวเลย สายดิบพี่น้องสายดิบ
ถึงความหักสิบ่มันคงแต่ว่าเออเขาตากูทำให้ห่านี่ ถึงความมักสิบ่มันคงแต่ว่าไม่ถุงส่งไม่ได้บักขามอ่ะ
เขาไปยังไงบะขามไปหมก
ไม่ยำด้วยฮะ
มึงหมกไป
หืม
มึงหมกมาไปมันแกสิยำ
ครับ
เอาเรื่องจุ่มโซดา
อ๋อ ขาดอะไรครับ
นี่ไปน้อง
แต่ว่ามีแนวแก่ข้าวนิดหน่อยอ่ะ
อืม แซ่บ อืม
แกะแกะออกอย่างนั้นเป็นเบิร์นหัวได้เลยครับนี่ประมาณนี้
เสียงดังตึกๆอะไรแบบ ที่แค่นี้เด้อ
แกะออกแล้วก็ประมาณนี้เลยละ นี่ขามันเอาออกน้ำนี่อืม เขาข้นน้ำจิ้มได้ดีนี่โอ้ย
ข่อยว่าเบาหลายดอกพี่น้องข่อยยามันกินเบิดก้อนข่อย
อ่ะ อืม
โอ้ นี่
แซ่บ ผมบอกเลยคันมีเหล่าขาวนี่คัก
มันกินหยังสันวะหัน
เหล่าขาว
นี่พี่น้อง
อืม เนี่ยครับหัวนี่
อืม
หัวจะปล่อยถิ่ม เนี่ย เนี่ย อืม อย่างหัวเลย เห็นว่าขาแดงนี่อาบน้ำนี่มิแต่ มิแต่หนวดกุ้งอะไรอยู่น้ำนาน
โอ้เสียบครับพี่น้องคันแม่นตัวดิน
ไม่บักแก้มบักแตงอ่ะ
คันแม่นตัวดินดินคือสดหวานค่ะน้องว่าบ่
อืมอืมคักคัก
เข้มบ่
อืมเข้มคักนี่ไงนี่ยัง
จุ่มโซดาโซดากับเบิดลิตรแล้วล่ะนี่ <laughs> คุณเบิดแล้ว
เอาเท่ดิมเท่ดิม เท่ดิมมาใส่ไหม อืม
เพื่อความสบายใจของพี่น้องประชาชนนะครับ
เห็นว่าหนาผมนี่เสียเบิดแล้วล่ะตอนนี้บ่บ่ไม่ยังดอกน้ำจิ้ม เออนี่แหละฟ้องเขาตายกูแล้ว นี่นี่กันผมกันเขาจะกินแบบกุ้งแม่น้ำนี่สดเด้นี่คือไม่น้องเพราะว่าที่ไปเอาซื้อมานี่คือดินดินอยู่เด้มาหอดบ้านมันมันสลบแล้วก็ธรรมดาแล้วครับ นี่ วิธีให้เขากินแบบ แบบสไตล์ดีรูปบัว
อีสานจวดพี่น้อง
อีสานจอดเมื่อเดือนมาเฮ็ดคลิปน้ำกัน ได้ครับ คลิปกินครับ อืม
ตัวสิจองตัวมาได้ยากอยู่เด้อพี่น้อง เบิดกักหนึ่งพี่น้อง เบิดได้กักหนึ่งจังมาถ้าบ่ได้กักหนึ่งบ่มา
อืม มาข้าวครับน้ำแรง แต่ว่านี่บ่ข้าวบ่ข้าว เอาตามน้ำจิ้มได้นี่คือกบกินข้าวไปเลย สบาย ขาดแห้งอ่ะดีรูปูอ่ะ
อีสานจวดพี่น้อง อันคำสุดท้ายเด้อพี่น้อง จบลาพี่น้องไปขอ คำสุดท้ายพี่น้อง
ดีรูบัวแล้วกินช่วยอีก